ปีเถาะรู้สึกไหมว่าตัวเองดีมากเลยอะ ใช่ไหม เพราะว่าเดือนนี้ดวงดี1เดือน ของปีนี้เลยนะเนี่ยเพิ่งจะดีเดือนนี้แหละเดือนอื่นๆมันจะป่วยนะ ใจป่วยกระเป๋าป่วยจะขาดใจตายกันเลยอะนะ ท่านที่รวยๆไม่ต้องพูด เขาก็ใจป่วยเขาก็เหนื่อยอ่อนเพลียของเขานั่นแหละนะคะใช้สีเสื้อผ้าช่วยค่ะใส่เสื้อผ้าสีขาวๆเยอะๆค่ะนะ ก็ยังให้ใส่สีขาวอยู่ค่ะเพราะว่าหมายเลข8มาเดือนเดียว นะหมายเลข8มาเดือนเดียวเองก็แค่ให้เราโล่งขึ้นสบายใจขึ้นแค่นั้นเอง นะ อย่างท่านนายก เดือนนี้หมายเลขดีมาก็ไม่ค่อยยุ่งมากรู้สึกจะราบรื่นด้วยซ้ำไป ท่านนายกคนที่30อะค่ะท่านปีเถาะ โอ้มีคนรายงานออนหมดแล้วค่ะ ว่าท่านเกิดปีอะไรอะไรมาถามดวงท่านกันไงค่ะเดือนนี้เดือนนี้ดีเดี๋ยวก็ยุ่งแล้วค่ะท่านแต่ว่ากลางใจประเทศเนี่ยกลางประเทศไทยเนี่ย นี่ดูใบนี้เลยนะคะขอโทษแม่นะคะ นี่ กลางประเทศนี่ มีหมายเลข4นะ หมายเลข4ดีทุกเครือข่ายด้านความสัมพันธ์มา12เดือนนะ แล้วหมายเลข8เป็นเลขยุค20ปีนะ กลางประเทศก็คือกรุงเทพไง นะแล้วเดือนนี้หมายเลข1มาไม่มี ให้รักพิธาไงก็ไม่มีม็อบมันไม่มีไงก็เลขมันมาอย่างเงี้ยนะมีคนถามดวงเมืองออนนะทุกปีต้องมาถามกันแต่ออนเนี่ยไม่เคยเผยแพร่เพราะว่าไม่เอาหรอกขี้เกียจดังมากแล้วเดี๋ยว ทัวร์ลง ไม่เอาอยู่อย่างนี้ละดีแล้วนะอันนี้คือกลางประเทศค่ะอันนี้ตกเฉียงเหนืออันนี้เหนือ อันนี้ออกเฉียงเหนืออันนี้ตะวันออกนะ อันนี้ตะวันตกอันนี้ตกเฉียงใต้อันนี้ใต้อันนี้ออกเฉียงใต้ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ กลางเมือง นะ ก็ดีอะ เลขดีอยู่ที่กลางเมืองนี่ไง ว่าปีที่แล้วยังยุ่งอยู่เลยเนาะขนาด ท่านนายกประยุทธ์นะเป็นมาตั้งหลายปียังยุ่งเหยิงหมดเลยนะมีม็อบมีอะไรในกรุงเทพนะม็อบ นะก็รู้กันอยู่นะ ม็อบมาตั้งหลายปีแล้วนะ มาปีนี้นะโล่งเลยหมายเลข4ดีทุกเครือข่ายด้านความสัมพันธ์ หมายเลข1มาเดือนนี้ด้วยมันสัมพันธ์กับดวงท่านนายกมากเลยนี่ท่านนายกมีที่ปรึกษาดีแน่เลยเห็นท่านใส่เสื้อผ้าสีดีดีนะ ท่านนายกคนที่30เนี่ยค่ะเห็นท่าน เดินไปไหนท่านใส่เสื้อผ้าสีของท่านดีดีค่ะ เพราะว่าปีนี้คนที่ ปีเถาะ ใส่สีฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าขาวไว้ดี ส่วนเดือนนี้ต้องใส่สีครีมครีมสีอะไรไว้นะ ค่ะ เพราะหมายเลข8เนี่ยมันไม่ชอบน้ำไง หมายเลข8มาที่ดวงคนปีเถาะไม่ชอบน้ำนะคะ ไม่ชอบน้ำ เพราะฉะนั้นเราใส่ดินกระทุ้งหมายเลข8ได้ ก็คือใส่สีเหลืองสีครีม สี สัญลักษณ์แห่งธาตุดิน ค่ะ สีเบจ สีครีม สีขาวก็พอเล่นได้นะ คนเกิดปีเถาะนะ ส่วนกลางประเทศนี่เลย อยู่ถึงปีหน้านะ ปีหน้าหมายเลข3แล้วน่าจะ ปีหน้าน่าอย่างยุ่งๆหน่อยแหละ แต่ก็ไม่ยุ่งมากหรอกปีหน้าหมายเลข9มาแทนตรงนี้จ้า หมายเลข9เป็นเลข20ปีมาใจกลางนี้เลย นะ หมายเลข9อยู่ตรงไหนตรงนั้นดีค่ะ เพราะฉะนั้น มาเดี๋ยวดูกันค่ะ นะคะ ก็คือปีเถาะเดือนนี้จะทำอะไรเจรจาอะไรรีบเลยค่ะนะจะเซ็นนามลงนามจะทำอะไรรีบเลยค่ะถือว่าเป็นเดือนมงคลของท่านนะคะ พูดไปเป็นปีไม่ได้ต้องพูดเป็นเดือนนะคะเดือนมงคลของท่านเดือนนี้คนปีเถาะจะทำอะไรรีบทำเลยค่ะนะก็ปีมงคลด้วยนั่นแหละนี่ไง สำหรับท่านนายกคนเดียวนะคะปีมงคลของท่านด้วยเพราะว่าดวงท่านเกี่ยวกับกลางใจกลางประเทศด้วยนะคะ ท่านนายกคนที่30ท่านเกิดปีเถาะค่ะ ดวงคนที่เป็นใหญ่ในประเทศจะต้องสัมพันธ์กับกลางประเทศค่ะนะส่วนคนปีเถาะทั่วไปสัมพันธ์กับผังของท่านนี่แหละค่ะมีเลข6โชคจากสวรรค์20ปี ถ้ามีเลขดีมาตรงนี้เมื่อไหร่กับตรงนี้ก็ดีเลยค่ะแต่ตอนนี้คนปีเถาะดวงตกมา4ปีแล้วค่ะนะปีหน้าจะเริ่มดีปีแรกนะคะ ค่ะ ก็เดือนนี้ปีเถาะต้องนอนปีเถาะชาวทิศตะวันออกนอนเหนือตรงๆนะคะทิศเหนือมีเลขนี้อยู่1เดือนนะเพราะฉะนั้นนอนไปเลยส่วนปีเถาะเป็นชาวทิศ ตะวันตกต้องนอนตะวันออกเฉียงเหนือนี่ค่ะมีเลข4ดีทุกเครือข่ายด้านความสัมพันธ์มาเพราะฉะนั้นเข้าใจตามนี้นะคะสีเสื้อผ้าบอกไปแล้วขอให้ลุย รีบลุยเลยค่ะขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ